สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ทริปนี้เราจะไปเที่ยวน้ำตกใกล้ๆบ้านกันนะคะ สำหรับแผนวันนี้เราจะไปทานอาหารอร่อยๆก่อนนะคะ แต่ดูท่าแล้วไม่ทันแล้วค่ะเด็กๆหิวแล้วง่วงนอนมาก เดี๋ยวปล่อยให้น้องนอนก่อนนะคะ เดี๋ยวเราไปเจอกันที่ร้านอาหารจ้า สำหรับวันนี้นะคะ เราจะพาเพื่อนๆไปทานอาหารที่ครัวน้ำตกมวกเหล็กนะคะ
เอาโอเคปล่อยได้ เดินครับไม่ต้องวิ่งครับลูก
เหตุผลที่เราเลือกที่นี่นะคะ เพราะที่นี่นะคะ
ขวามือครับ
เอ่อ เราเคยไปทานแล้วครั้งหนึ่ง รสชาติอาหารใช้ได้และอร่อยมากเลยค่ะที่สำคัญ
ไปลงไปลูกลงไปนู่นป๊าป๊าอยู่นู่น
ด้านหลังของร้านนะคะ มีน้ำตกให้เรานั่งชม
นี่ครับขวามือครับ
เด็กๆน่าจะชอบค่ะ
เดินครับเดินครับไม่วิ่งครับ
รสชาติอาหารใช้ได้เลยค่ะ ผ่านทุกเมนูนะคะ แต่ถ้าใครอยากมาทานที่นี่ชิลๆนะคะ แนะนำให้มาวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะคะ เสาร์อาทิตย์ถ้าข้ามได้ข้ามเลยค่ะ เพราะว่าคนจะเยอะมาก แผนของวันนี้นะคะ หลังจากทานอาหารที่ครัวน้ำตกเสร็จแล้วนะคะ เราจะมุ่งหน้าไปที่จังหวัดลพบุรีค่ะ เพื่อที่จะไปเล่นน้ำตกเช่นเดียวกันค่ะ ซึ่งที่นั่นชื่อว่าน้ำตกวังก้านเหลือง เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าน้ำตกวังก้านเหลืองจะสวยแค่ไหน ทำไมทำให้เรา ข้ามไปเล่นที่นั่นได้ ทั้งที่เราอยู่ใกล้ๆกับน้ำตกเจ็ดสาวน้อย คืออย่างนี้ค่ะ ที่น้ำตกเจ็ดสาวน้อยนี่คือเรามาเล่นบ่อยแล้วเราก็เลยออกเปลี่ยนบรรยากาศบ้าง
ขวามือครับขวามือไปหาหมาหมาครับ
เดี๋ยวยังไงเราจะพาเพื่อนๆไปชมกันนะคะว่าน้ำตกวังก้านเหลือง
ค่อยๆเดินครับ
สวยสมที่ล่ำลือหรือไม่
มา
เดี๋ยวตอนนี้ให้เด็กๆเดินลงไปเล่นน้ำตกกันสักพักก่อนนะคะ
เก่งครับ ครับเก่งครับลูกค่อยๆลงลูก ค่อยๆลงครับนี่ เนี่ยถึงได้ลูก นี่ ไปใส่รองเท้าก่อนอันนู้นเหยียบมาเลยน้องเหยียบมาเลยน้องไม่ต้องกลัวลูก น้องใส่รองเท้าเลยลูก น้องใส่รองเท้าเลยครับ เออใส่รองเท้ามาเลย โอเค
น้ำดื่มน้ำ
ได้ครับได้ครับ
จุดนี้เป็นจุดหลังร้านอาหารนะคะ อ้อ ลืมบอกราคาอาหารเพื่อนๆนะคะ สำหรับราคาอาหารที่นี่นะคะ ราคาระดับกลางค่ะ ไม่ถูกและไม่แพงจนเกินไปค่ะ มาถึงแล้วค่ะเพื่อนๆ สวนรุกขชาติน้ำตกวังก้านเหลืองนะคะ
มันไกลอยู่เด้ลูก
เพื่อนๆคะ ถ้าเพื่อนๆท่านใดนะคะ อยากมา น้ำตกวังก้านเหลืองแล้วเห็นธรรมชาติน้ำตกที่สีฟ้าครามนะคะ ให้เพื่อนๆปักหมุดเป็นสวนรุกขชาติน้ำตกวังก้านเหลืองนะคะ อย่าปักหมุดเป็นน้ำตกวังก้านเหลืองนะคะ เพราะน้ำตกวังก้านเหลืองกับสวนรุกขชาติวังน้ำตกวังก้านเหลืองนะคะ จะอยู่คนละฝั่งแต่อยู่ใกล้ๆกันค่ะ ที่นี่น้ำใสสีฟ้าครามสมคำล่ำลือจริงๆค่ะเพื่อนๆ ซึ่งถ้าใครมาที่นี่นะคะ อยากมากางเต็นท์รบกวนเพื่อนๆนะคะ พก ปลั๊กไฟ ยาวๆหน่อยเนาะ แล้วก็ ยากันยุงที่สำคัญนะคะ ต้องมีพัดลมค่ะ ที่นี่ค่อนข้างจะร้อนอบอ้าว เพราะ จะลงมาในแอ่งนะคะ แล้วก็ยุงก็จะเยอะหน่อยนึงค่ะ แต่ถ้าเพื่อนๆท่านใดตั้งใจจะมาเล่นน้ำเช้าเย็นกลับ อันนี้แนะนำเพื่อนๆอีกอย่างหนึ่งค่ะ อย่าให้เพื่อนๆเลือกมาวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะคะ จะมีความเป็นส่วนตัวและมีมุมให้เล่นน้ำเยอะมากค่ะ และน้ำก็จะใสสะอาด แต่ถ้ามาวันเสาร์อาทิตย์ เพื่อนๆต้องทำใจนะคะว่าเสาร์อาทิตย์มีนักท่องเที่ยวค่อนข้างเยอะและแออัดค่ะ
ไม่เล่นน้ำได้หรอ
สำหรับความรู้สึก แอดมินที่ได้มาเห็นที่นี่นะคะ บอกเลยค่ะว่าสวย
อืม
สวยเหมือนความรู้สึกนะคะ เหมือนกับ
นี่สวย
ที่เราเคยไปเที่ยวน้ำตกที่จังหวัดกระบี่อะค่ะ ไม่ต่างกันเลยค่ะสีน้ำสวยเหมือนกัน
ได้ครับ
ความเป็นธรรมชาติก็เหมือนกันค่ะ หรือว่าเรามาวันศุกร์เนาะ เราก็เลยเจอ เอ่อ เอ่อ เขาเรียกอะไรนะ สถานการณ์ประมาณนี้ แต่ถ้าเรามาเสาร์อาทิตย์ก็อาจจะเป็นอีกอารมณ์หนึ่งเป็นฟีลหนึ่งอะค่ะเพื่อนๆ เลือกวันที่จะมาเข้าชมหรือมาเล่น หรือมาพักให้ถูกวันนะคะ
ได้ครับ
สำหรับจุดที่ เอ่อ เราลงมาเล่นน้ำนะคะ จะไม่มีแม่ค้า ไม่มีของลงมาขายนะคะ ซึ่ง บรรยากาศข้างๆสะอาดมากและถือว่าเป็นการจัดระเบียบได้ดีมากเลยค่ะ
นี่
ถ้าเพื่อนๆท่านใดนะคะ อยากทานอาหารแนะนำเพื่อนๆค่ะ นำโต๊ะปิกนิก
นี่สวย
อาหารแพ็คใส่กล่องมาให้พร้อมนะคะ
นี่สวยเนาะ
แล้วก็จับจองที่เล่นน้ำ ตามสบายเลยค่ะ แต่ถ้าจะซื้อของนะคะ จะมีร้านค้าอยู่ด้านหน้าทางเข้าสวนรุกขชาตินะคะส่วนด้านในไม่มีของจำหน่ายค่ะ
ชัดกว่าของจริงหน่อยนึง
เพื่อนๆคะ มาเที่ยวกันแล้วก็อย่าลืมพกถุงดำไว้ใส่ขยะด้วยนะคะ เก็บขยะไปทิ้งที่บ้านเรา หรือไปทิ้งจุดที่เจ้าหน้าที่จัดไว้ให้นะคะ
เออ นี่
สำหรับห้องน้ำที่นี่นะคะ มีห้อง
ไม่น่าลื่น
อาบน้ำประมาณสี่ห้อง ห้องน้ำประมาณสองห้อง ถือว่าห้องน้ำยังน้อยอยู่นะคะเพื่อนๆ
ลื่น
แต่ว่ายังไงก็ขอให้เพื่อนๆช่วยรักษาความสะอาดกันด้วยนะคะ สำหรับสัญญาณโทรศัพท์ที่นี่นะคะ มีทุกเครือข่ายค่ะ แต่ก็ยังไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ค่ะ
โอ้มีคนอยู่ข้างในด้วย โอ้ยเละไปไม่ได้หรอกเรา
สำหรับเวลาเปิดปิดในการเล่นน้ำนะคะ ที่นี่จะเปิดให้เล่นน้ำช่วง เก้าโมงถึง ห้าโมงเย็นค่ะ สำหรับท่านใดที่จะมากางเต็นท์สามารถติดต่อได้ตั้งแต่เวลา แปดโมงถึง สองทุ่มนะคะ สำหรับท่านใดที่นำรถส่วนตัวมานะคะ ให้เพื่อนๆลงทะเบียนด้านหน้านะคะ หลังจากนั้นสามารถขับรถลงไปใกล้ๆกับที่กางเต็นท์ได้เลยค่ะ รถโหลดเตี้ยไม่ควรนำเข้าไปนะคะ เพราะว่าทางลงไปจุดกางเต็นท์ค่อนข้างชันค่ะ เพื่อนๆคะ สีน้ำที่เห็นในกล้องนะคะ กับของจริงเนี่ย จะต่างกันประมาณหนึ่งเฉดสีนะคะเพื่อนๆ ซึ่งสีที่เห็นในกล้องจะชัดกว่าสีของจริงค่ะ สำหรับใครนะคะที่มากางเต็นท์ที่นี่จะไม่เสียค่าบริการนะคะ แต่จะมีตู้บริจาคแล้วแต่ใครจะบริจาคเท่าไหร่ค่ะ เพื่อนๆคะ น้ำตกวังก้านเหลือง ตั้งอยู่หมู่ที่สี่ ตำบลท่าดินดำ จังหวัดลพบุรีนะคะ ถิ่นกำเนิดของน้ำตกที่นี่นะคะ แปลกมากเลยค่ะ เอ่อ น้ำตกที่นี่เกิดจากน้ำผุดขึ้นมาจากลำห้วยมะกอกค่ะ น้ำตกจะไหลคดเคี้ยวประมาณ หนึ่ง กิโลเมตร ความกว้างของน้ำตกที่นี่ก็กว้างประมาณ ยี่สิบ เมตรค่ะ เพื่อนๆรู้ไหมคะว่าน้ำตกแห่งนี้นะคะ จะไหลไปบรรจบกันที่แม่น้ำป่าสักกันด้วยนะคะ ที่นี่มีน้ำให้เล่นตลอดปีนะคะเพื่อนๆ บริเวณรอบๆน้ำตก จะมีต้นไม้ใหญ่ให้ร่มเงา มีความร่มรื่นนะคะ แต่จะมีความร้อนอบอ้าวเล็กน้อยค่ะ เพราะน้ำตกจะลงเข้าไปอยู่ในแอ่งด้านล่างนะคะ เดี๋ยวเรามาดูค่าใช้จ่ายการเที่ยวน้ำตกสองจังหวัดภายในหนึ่งวันของเราวันนี้กันค่ะ เริ่มจากค่าน้ำมันก่อนเลยนะคะ ค่าน้ำมัน ไปกลับของเรานะคะวันนี้อยู่ที่ ห้าร้อย บาทค่ะ
ค่าอาหารทั้งหมด หนึ่งพัน บาท พวกเรามาผู้ใหญ่สี่คนเด็กสองคนค่ะ ทริปนี้เราหมดค่าใช้จ่ายทั้งสิ้น หนึ่งพันห้าร้อย บาท ถือว่าคุ้มและสนุกมากๆเลยค่ะ
ไปแล้วปะ
ไว้ทริปหน้ามารอดูนะคะว่าทางเราจะพาเพื่อนๆไปชมสถานที่ท่องเที่ยวที่ไหน สำหรับคลิปนี้บ๊ายบายนะคะ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ